เป็นไงน้องสุดหล่อ
โหพี่
แรงไหม
ถูกใจผมมากเลยโคตรแรงเลย เอารถมาแต่งหน่อยครับพี่
อยากได้แบบไหนน้องชาย
อยากได้แบบสเต็ปใช้งานนะพี่บรรทุกด้วยอะ
ถ้างั้นก็เดี๋ยวเอาชุดโปรอันนี้ไปเลยขายดีสุดๆท่อสูตร1ใบพร้อม remap พอใจปะ
พี่สุดหล่อแล้วพี่สุดหล่อจะไม่แถมอะไรให้ผมเลย
เมื่อกี้น้องพูดว่าอะไรนะ
ผมแค่พูดว่าพี่สุดหล่อไม่แถมอะไรให้ผมเลยเหรอ
ถ้างั้นเอาไปเลยนะเรียกพี่สุดหล่อเอาไปเลย
อ่ะ
นะ ส่วนลดท่อสูตรไปเลยให้700 บาท
อ่ะ
นะถ้าทำชมชุดโปรอย่างนี้แล้วก็ของแถมไปเลย
อ่ะ
EGR ฟรี นะแถมฟรีไปเลยแล้วก็แถมสายน้ำบนฟรีของแท้แล้วก็แถมหนุนท้ายรางให้ฟรีมูลค่า500ก็แถมฟรีไม่คิดตังค์
พี่พูดถูกใจผมวะงั้นแก้วาวเพิ่มไปเลยแล้วกันพี่แล้วพี่จะแถมอะไรให้ผมอีกวะ
อ่ะโอเคน้องขอมาพี่ก็จัดให้
อ่ะ
ไหนๆก็ทำชุดโปรแล้วเอาไปเลยแก้วาล์วนะอยากได้แก้วาล์วจัดให้แถมไปเลยกระป๋องเวจเกตตัวรถแข่งของเจส
อ่ะ
นะ1ใบพร้อมติดตั้งให้ด้วยแล้วก็แหวนรองหัวฉีดนะปกติมูลค่าประมาณ400 บาทนะอันละ100ของแท้
อ่ะ
ฟรีไปเลยไม่คิดเงิน อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวไปลองดูเลยว่า เดี๋ยวพี่จะให้น้องสุดหล่อเป็นคนขับนะ
โอเคพี่
น้องสุดหล่อแล้วเดี๋ยวน้องสุดหล่อช่วยบอกพี่หน่อยนะว่ามันแรงจริงหรือเปล่า
ได้เลย
มาดูสเต็ปการจูนกันดีกว่านะครับว่าจะแรงสักแค่ไหนในเครื่อง 1,900
เลยพี่ทุกใจผมเลยทั้งคู่เลย
พี่ถ่ายกับน้องกันพี่แทบไม่กล้าลงเลยแม่งเจอหน้าน้องสุดหล่อเข้าไปแม่งลูกค้าติดใจน้องบอกก็ไม่รู้นะ
ฮะ ลงเถอะพี่ลงเถอะ
อยากให้ลงเงี้ย
ลงเถอะลงเถอะ
ลงจากรถหรือว่าอะไร
ลงจากรถก็เถอะตอนเนี้ย
<laughs> โอเคครับน้องๆอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม
ครับ